โอ้โห นอนดูเหมียว
โอ้ยรู้ไว้ว่าใครถึงใคร
เอาโอลิฟได้เหมียวมาอีกตัว
น่ะเหมียวเหมียวมีแล้วครับ
ฐานไม่ค่อยมี
ไหนมันเหมือนตัวไหนมันเหมือนตัวจิ๋วเนี่ยเหรอบี เหมียวเหมียว
ไม่ชอบตัวนี้ไม่ชอบตัวไหน ตึ๊ดตึ๊ด
เหมีย
ครับเหมียวครับเหมียวเหมียวครับ
ว
อันนี้ก็เหมียวครับอันนี้ก็เหมียวครับ
ถามเหมีย ว
อันนี้
อันนี้ก็เหมียวครับ นี่ก็เหมียวครับ
นี่ไม่อยาก นี่ไม่ชอบ
เหมียวครับ
ท็อปด้วยเหรอ
มันมือมันจิ้ม เหมียวน้องจิ้มอ่ะกดกด อ้าวไอ้ทอมไอ้ทอม เหมียว
โอ้ยชอบตัวนี้
เหมียวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่ถ่านให้ใหม่ก่อน
อืม
เหมียว
แม่คะ
งั้นแม่ใส่ถ่านก่อน
อันนี้มันมันคือบ้านจริงๆนะ มันมีรูปภาพติดมันมีประตูด้วยประตูหรือว่าหน้าต่างไงสองข้าง
มันคือบ่ดังเหรอจิ๋ว
แม่ใส่ใส่หาไปดู